ตอนนี้เรามาไม่ทัน ไม่ใช่ Impact Arena นี่ไง ทุกคน ใครรู้บ้าง ว่าอยู่ไหน สู้ชีวิตกันสองคน กับพี่ปอ ยังไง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 ขอโทษ วี ไอ พี อยู่ไหนอะปะ
มันมันมีสองใบหนู
ชั้นสามครับ อันนี้
ฮะ
สี่สิบเอ็ดนะ
อยู่ไหน
สี่สี่สามชั้นสามก็สี่ก็ต้อง
พี่น้ำน้ำ
สิบเอ็ดนะ
พี่น้ำเป็น วี ไอ พี ชั้นสามครับ ชั้นสามชั้นสาม
ขึ้นบันไดอีก บันไดไหนวะ มีบันไดด้วยเหรอ Outfit of today ไม่เอาแล้วนะ หนูปวดชิงช่อง หนูหนูต้องฉี่ก่อนนี่นี่